ขึ้นทำให้คนไทยเรานั้นอาจจะละเลยวัฒนธรรมไทยที่ทรงคุณค่าไป แต่สถาบันคึกฤทธิ์เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เพื่อรักษาไว้ให้คงอยู่และสืบทอดต่อไปในอนาคต คืนนี้ครับ คุณแฟรงค์ภัคชนจะพาเราไปรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันครับ
มูลนิธิคึกฤทธิ์ แปดสิบ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้น้อมนำพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาพระราชทานแนะแนวทางที่จะเก็บรักษาภูมิปัญญาของศาสตราจารย์พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้มีความรู้ความสามารถหลากหลายบทบาทจนได้รับการยกย่องเป็นปราชญ์ของเมืองไทยและบุคคลสำคัญของโลกทั้งนี้มูลนิธิจึงดำเนินตามพระราชสวนีด้วยการสร้างสถาบันคึกฤทธิ์ขึ้น
เริ่มมาจากที่คุณชายคึกฤทธิ์เป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นไทยทั้งหมด
อืม
ตอนเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับข้าวไทยอะไรไทยชอบหมดเลย
อืม
ดังนั้นอะไรที่เป็นไทยเนี่ยท่านจะต้อง เอ่อหัดให้เป็นทำให้เป็นนะฮะ
อืม
ท่านก็อยู่ในรั้วในวังนะฮะท่านก็ซึมซับเรื่องของละครเพราะเมื่อก่อน บางวังก็มีละครรำบางวังมีดนตรีไทย
อืม
ท่านซึมซับหมดทุกอย่าง
ทุกแขนงทุกสาขาเกี่ยว
นะ คือซึมซึมซับได้หมดแต่
อืม
ไอ้ที่ลุกขึ้นมารำเนี่ยมันก็ต้องเป็นรำที่ผู้ชายรำได้ก็คือโขนนั่นเอง
อืมอืม
แต่ความเข้าใจในดนตรีไทยความเข้าใจในละครรำความเข้าใจในโขนเนี่ยมีหมด
ก็ท่านเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ เห็นอะไรปั๊บๆเนี่ยบางทีท่านไม่นั่นท่านลำท่านทำอะไรได้หมดเลย ท่านแสดงเป็นทศกัณฐ์นี่สวยมากคนดูเนี่ยไม่รู้ว่ารู้ว่าเป็นท่านนอกจากว่ามาดูข้างหลังกันนี่โอ้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยเป็นโขนด้วยหรือแต่ก่อนไม่มีใครทราบเลยและท่านก็เป็นตัวทศนั่งเมืองสง่ามาก
ท่านถือว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยและประเพณีไทยเนี่ย คือคือเป็นเหมือน ลักษณะของไทยที่จะเก็บควรจะเก็บไว้มันเป็นราก
เป็นรากของ
ของของชาติไทย
อืมอืมอืม
ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นรากของชาติไทยเนี่ยท่าน นอกจากรู้แล้วพยายามส่งเสริมส่งเสริมให้คน ได้เข้าใจได้รักษาไว้นะฮะ
อืม สิ่งที่ท่านทำคือการนำศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีไทยต่างๆนะฮะเก็บไว้ในตัวท่าน
ท่านต้องการให้ให้ความเป็นชาติไทยเนี่ยอยู่ในใจของคนทุกคนอยู่ในใจของนักการเมืองทุกคน
ครับ ครับ
อยู่ในใจของคนทั่วไปอยู่ในใจของนักแสดงทุกคนว่าจะต้องมีความเป็นไทยรักษาความเป็นไทยไว้
อืม อืม
ผมว่านี่คือสิ่งที่แฝงอยู่ในการที่ท่านออกมาส่งเสริมอะไรก็อย่างทุกอย่างที่เป็นไทย
ครับผม
แต่ที่มันส่งเสริมและเห็นชัดก็คือเรื่องศิลปะการแสดง
ครับผม
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องโขน
ท่านวางปณิธานในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไว้อย่างไรบ้างครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโขน
ปณิธานมีหรือไม่มีรู้แต่ท่านทำเลย ท่านทำเลยทำให้ดู
อืม
เล่นให้ดู
อืม
ส่งเสริมให้เด็กได้เล่น
อืม
ส่งเสริมให้มีการถ่ายทอดกันนะฮะ
อืม
ลงมือแม้กระทั่งเขียนบทนะทำให้ดูว่ามันของมีค่าเพื่อให้คนที่แสดงนักแสดงเหล่านี้เขาเขาปลื้มใจว่าเออมีคนระดับชาตินักการเมืองระดับชาติเป็นเคยเป็นประธานสภามาแล้วเคยเป็นนายกมาแล้ว ก็ยังซาบซึ้งในศิลปะเหล่านี้
อืม
นี่คือวิธีทางจิตวิทยาที่ทำให้นักแสดงทุกคนมีกำลังใจ
อืม
อันนี้คือวิธีวิธีรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีก็คือว่าให้คนได้เรียนได้รู้ได้ทำเป็นและคนเขาถ่ายทอดเอง
โขนนั้นเป็นทั้งศิลปะและวัฒนธรรมของชาติหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแต่โขนเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยอยู่ในคนที่มีชีวิตจะเขียนไว้เป็นหนังสือหรือเอาไปแขวนไปตั้งที่ไหนไม่ได้คนที่ต้องการจะรักษาศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าโขนนี้จึงต้องลงทุนหัดเพื่อเก็บโขนไว้ในตัว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
ถึงแม้ว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชจะล่วงลับไปแล้วแต่ปณิธานและเจตนารมณ์ในการรักษาวัฒนธรรมไทยของท่านยังอยู่